จะพูดอยู่ประมาณ 4 ยี่ห้อนะครับ ก็คือ Adidas Nike Puma แล้วก็ Molten นะครับ อาจจะแถมให้อีกยี่ห้อหนึ่งก็ได้ก็คือ Mitre นะครับ เป็นลูกฟุตบอลตัวท็อป ตัวรอง ที่มีคุณภาพ โอเคใช้ดีนะครับ แล้วก็ ลีก ในโลกเนี่ยลีกใหญ่ๆในโลกใช้กันนะครับ 2022 เนี่ย ราคามันก็ได้อัพขึ้นมาอีกแล้วนะครับ ก็คือ จากปกติจริงๆเนี่ยลูกฟุตบอลที่ราคาสูงๆเนี่ย ที่ผมสังเกตเห็นที่ราคาจะแพงกว่าเขาเพื่อนเลยก็คือลูกฟุตบอล Nike นะครับ ด้วยเขาพยายามสื่อถึงเทคโนโลยีที่ล้ำกว่าค่ายอื่นก็ตาม แล้วก็วัสดุที่ใช้วัสดุในการผลิตที่ใช้ แล้วก็ คุณสมบัติต่างๆนะครับ ที่เขาพยายามโยนใส่มาในลูกฟุตบอลของ Nike เนี่ย ราคาค่อนข้างที่จะสูงกว่าแบรนด์อื่นนะครับ โดยเฉพาะ Flight Ball เนี่ยตัวท็อปเนี่ยนะครับ จากที่เราเห็นในรูปเนี่ย มันก็ Flight Ball เนี่ยมัน 120 ปอนด์ก็คือราคาไทยก็ประมาณ 5,000 กับ 6,000 กว่านะครับ 6,000 นะ ตอนนี้ 6,000 แล้วเนาะ ไปเช็คในเว็บอาริ รุ่นที่แล้วเนี่ย 5,800 รุ่นนี้ 5,000 6,000 นะครับ อาจจะด้วยเงินภาวะเงินเฟ้อตามระบบเศรษฐกิจหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจหรือว่า วัตถุดิบ วัสดุในการผลิตที่เขาใช้แพงขึ้นแล้วก็ ค่ามันสมองหรือว่า ค่าดีไซน์อะไรต่างๆอะไรอย่างเงี้ยเขาก็อัพราคาขึ้นมาเพิ่มอีกมันก็แพงขึ้นแล้วก็ลูกบอลที่ใช้ในตัวท็อป ในการแข่งขันมันก็จะแพงขึ้นนะครับ แต่มีอีกยี่ห้อแต่ยี่ห้อถูกก็มีนะลูกบอลตัวท็อปที่ใช้แข่งยี่ห้อถูกก็มีที่เห็นนั่นก็คือลูกบอลไทยลีกนะครับ ที่ใช้ก็คือมอเทนนะครับ มอเทนก็ราคาไม่แพงมากครับ อาจจะด้วยเขาผลิตในไทยด้วยหรือเปล่านะครับ แต่ราคา หรือว่าผลิตในแถบโซนอาเซียนเนี่ยครับราคาเขาก็เลย ควบคุมต้นทุนได้อยู่นะครับ ซึ่งในลูกบอลตัวท็อปเนี่ยถ้าใครซื้อผมไม่ค่อยได้ซื้อบอล Nike นะเพราะว่าเวลาลดราคาเนี่ยมันหาแบบลดราคาที่มันจะเหลือต่ำกว่า 3,000 เนี่ย ยากนะครับ อย่าง Adidas เนี่ยราคาถ้ามันลดต่ำกว่าตอนเซลล์เนี่ยถ้ามันลดก็ต่ำ 3,000 เงี้ยโอเค เราจะซื้อเก็บลูก2ลูกก็ได้อะไรประมาณเนี้ยชอบซื้อเก็บเพราะว่าลูกบอลและอีกส่วนนึงก็คือลูกบอล Adidas ถ้าไม่ใช่รุ่นใหม่นะ มันค่อนข้างเตะแล้วจะส่ายแบบ มันส่ายได้เป็น จะเรียกว่าไม่ง่ายอ่ะแต่ก็ไม่ถึงกับง่าย แต่ก็เตะส่ายได้โอเค แล้วก็มันจะมีเอกลักษณ์ที่ส่ายแบบเตะแล้วมันสนุกอ่ะมันสนุกกว่าแบบตัวอื่นอะไรเงี้ยแล้วก็ความทนทาน ก็คือเราสามารถ เวลามีปีกแตกอะไรเงี้ยเราก็สามารถซ่อมได้นะครับ ซ่อมได้ด้วยพื้นฐานที่เรา ซ่อม ใช้กาวใช้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็สามารถนำไปเล่นได้หลายปีนะครับอย่างอารีล่านะครับ อันนี้ Adidas Thailand นะครับส่งมาให้ test ให้รีวิวนะครับก็ จาก รุ่นก่อนๆเนี่ยรุ่นที่แล้วหรือรุ่นUniforia ใช่ไหม ลูก Uniforia ก็จะเป็นโมเดลแถบหนัง6ชิ้น เป็นรูปแฮชแท็กแล้วก็สีสันสวยงามนะครับก็ ลูกละ 4,200 อันนี้อารีล่ารุ่นใหม่ก็ลูกละ 5,000 นะครับ <laughs> ลูกละ 5,000 เลยนะครับ ฟรีคิกเนี่ย ที่ผมเตะนะบอลมันค่อนข้างพุ่งแรงเลยนะครับ แล้วก็ส่วนปั่นโค้งเนี่ย ก็ถือว่าพุ่งแรงอยู่นะจากที่เห็นนะครับ ส่วนบอลส่ายเนี่ย จากที่ผมลองใส่กับรองเท้า ของ Adidas เองนะครับแล้วก็ลองกับรองเท้า Nike ที่ผมถนัดเนี่ยไม่ว่าจะเป็น Phantom GT หรือว่า Mercurial เนี่ย มันจะมีความแตกต่างกันในเรื่องจุดสัมผัสอยู่ นะครับอย่าง Arila เนี่ยที่ผมเตะกับ Predator เนี่ย ก็หาจุดสัมผัสที่เตะส่ายได้บริเวณอยู่ช่วงแบบกลางๆเท้านะครับหลังเท้าใกล้ๆส่วน Adidas X เนี่ยพอเตะหาจุดส่ายเนี่ยผมน่าจะเป็นช่วงค่อนปลายเท้าแต่มันยากอ่ะมันต้องฝึกแบบอยู่ช่วงนึงอ่ะ นะครับ มันพอเปลี่ยนรองเท้าอะไรเงี้ยหาจุดใหม่มันต้องหาความคุ้นเคยอยู่ประมาณชั่วโมงนึงอ่ะนะอันนี้ก็ เกิดความสับสนเวลาซ้อมบ่อยๆนะครับแล้วก็เปลี่ยนกลับไปใส่ Nike Phantom GT ก็ลอง Arila มันก็ ใช้จุดอีกแบบนึงมันก็จะส่ายแบบไม่ส่ายเยอะอ่ะมันก็จะเป็นพุ่งแบบตรงๆแล้วก็แบบบอลนิ่งๆไปนะครับความส่ายมันไม่ค่อยเยอะนะครับแต่ถามว่าส่ายไหมถ้าเจอลมแรงอันนี้ถ้าเจอลมแรงๆก็ส่ายเหมือนกันแต่ความพุ่งเนี่ย จุดเด่นคือลูก Arila ลูกนี้จุดเด่นคือบอลมันจะพุ่งมากครับ อัพราคาผมดูจากสเปคแล้วอะคร่าวๆก็คือสเปคของ Arila เนี่ย ก็มีอะไรเปลี่ยนหลายอย่างนะครับ แล้วก็จุดสัมผัสที่เตะเนี่ยมันจะแบบมันจะติดปั่นอะพอเวลาเตะไปแล้วมันรู้สึกมันจะติดปั่นซะส่วนใหญ่นะเพราะว่าเหมือนแบบมันไม่มีจุดที่แบบว่าเหมือนเราเตะไปในจุดเต็มข้อแล้วแบบ มันจะบอลมันจะพุ่งส่ายไปเลยทีเดียวนะครับคือมันต้องแบบมันต้องเน้นจริงๆอ่ะมันบอลมันถึงจะส่ายนะครับแล้วก็ความแข็งเนี่ยถ้าสูบบอลนิดสูบลมนิดเดียวเนี่ยมันก็แข็งแบบแข็งมากแล้วนะครับไม่ถึง 10 psi มันก็แข็งแล้วนะครับไม่เหมือนรุ่นก่อนๆที่ถ้า 10 psi ไปเนี้ยมันถึงจะแข็งมากไม่ครับเหมือนยูนิเฟเรียอะไรอย่างเงี้ยครับ พูม่าเนี่ยก็ใช้ในลาลิก้าแล้วก็ ลีกดิวิชั่น EFL นะครับ EFL League ถ้าโดยรวมสรุปของลูกบอลพูม่าครับในเวอร์ชันที่แพงนะลูกบอลพูม่าเนี่ยราคาจะไม่แพงเท่าของ adidas กับ Nike ครับราคาจะถูกลงกว่าไม่เยอะนะครับ ลูกแล้วก็ 3,000 3,000 ปลายๆนะครับ 3,800 3,900 นะสำหรับตัวท็อปนะครับส่วนตัวรองเนี่ยลูกละประมาณ ก็ใกล้เคียงกับ Adidas Nike ครับตัวรองก็ประมาณ 1,500 1,400 1,500 นะครับตัวรองลูกตัวรองราคาประมาณ 1,000 กว่าบาท นะครับ ไม่แน่ใจว่าที่ซูเปอร์สปอร์ตมีขายหรือเปล่าในช็อปนะผมเคยเดินผ่านเห็นอยู่นะครับถ้ามีขาย ก็ไปซื้อกันก็ได้นะครับลองดูนะครับ แต่จะบอกว่าลูกบอลพูม่าเนี่ยความทน เนี่ยผมให้9เต็ม10เลยนะครับสิ่งที่มันได้กับความทนก็คือลูกบอลมันจะหน่วงๆอ่ะมันจะเดาะไม่ค่อยสนุกนะครับสำหรับลูกบอลพูม่าตัวรองนะครับ ก็คือมันจะแบบพอเราไปเดาะไปเนี่ยบอลมันจะลงพื้นอย่างเดียวเลยมันจะเดาะไม่ค่อยสนุก ถ้าบอลที่เดาะสนุกก็คือแนะนำจะเป็นลูกบอล Mountain ตัว355หรือว่าตัว4000นะครับอันนั้นอ่ะโอเคกว่า Mountain นะครับ Mountain เนี่ย ผมต้องให้ว่าความคุ้มค่าเนี่ย เนื่องด้วยเขาผลิตในประเทศนั่นแหละแล้วก็ราคาเนี่ยมันเวลาลดเนี่ยมันค่อนข้างสูงเพราะว่า ตัวท็อปรุ่น5เนี่ย รุ่น5อ้าวในนี้มีวะ รุ่น 5,000 เนี่ยไทยลีกเนี่ย ราคามันอยู่ที่ประมาณ 1,900 เอง ซึ่งถ้าซื้อแบบ ก็ตีไว้สัก 2,000 อ่ะซื้อ2ลูก3ลูกยังไม่ถึงหมื่นเลยนะครับก็ ซื้อแบบ จริงๆตอนเซลล์เนี่ยมันตอนเซลล์น่าจะเหลืออยู่ประมาณ 1,500 ด้วยซ้ำนะครับ สำหรับตัวท็อปนะครับ แต่จริงๆถ้าซ้อมทุกวันเนี่ยใช้รุ่น34000แล้วก็355เนี่ย Mountain นะที่ไม่ใช่ลายนี้นะถ้าใครจะเอาลายนี้ก็34000ไปนะครับก็โอเคไม่ต่างกันนะครับแล้วก็รุ่น49000เนี่ยก็ มันก็ไม่ต่างกันแตกต่างกันที่ผิวแค่นั้นเองครับผิวของลูกฟุตบอล texture คือพื้นผิวรายละเอียดยิบย่อยๆเนี่ย ตัว5,000เนี่ยจะรายละเอียดเยอะกว่านะครับ ส่วนตัว3กับรุ่น4เนี่ยก็ รายละเอียดจะลดหลั่นลงมานะครับไม่ต่างกัน นิดมันนิดเดียวอ่ะมันนิดเดียวจริงๆราคามันก็แบบห่างกันแค่ไม่กี่ร้อยกว่าบาทนะครับ โอเค รุ่นที่ผมแนะนำก็คือรุ่น3รุ่น4รุ่น5ราคาเก็บ ก็คือเราสามารถเก็บตังค์แล้วก็ซื้อรุ่นไปเลย แต่สำหรับคนที่แบบ ใจร้อนไม่อยากเก็บตังค์ก็คือซื้อรุ่นแบบรุ่นละ200กว่าบาทก็คือรุ่น1มันก็จะเป็นหนังเย็บ แต่บอลมันก็จะหน่วงๆหน่อยนะครับ อายุการใช้งานก็คือมันไม่น่าเล่นหน้าฝนนะอย่าไปเตะกลางฝนก็พอนะครับเอาไปเตะพื้นที่แห้งๆนะครับก็อันนั้นก็ อายุการใช้งานจะได้งานกว่า ยิ่งหน้าฝนตอนนี้รุ่นหนึ่งไม่น่าซื้อมาใช้เลยเพราะว่ามันจะอมน้ำนะครับเอาไปเตะในพื้นหญ้าที่ฝนเปียกแฉะอะไรเงี้ยมันก็จะใช้ได้ไม่นานนะครับ ก็ Mitre Delta Max นะครับเป็นตัวท็อปนะครับราคา ผมว่าอยู่ที่ถ้าไทยเนี่ยก็คงประมาณแบบ 4,000 นะครับ 3-4,000 ตัวท็อปนะครับส่วนแต่แนะนำตัวรองดีกว่าแล้วก็แต่ ตัวรองเนี่ยมันก็พัน ปลายๆนะครับ 1,000 2,000 ประมาณนี้ราคาไม่แพงมากนะ Mitre เคยแปะในแถบชุมชน ข้อดีของ Mitre ก็คือ ราคาพอใช้ได้นะครับแล้วก็ความทนทานก็ใช้พอใช้ได้อยู่เหมือนกันนะครับราคา ความทนทานก็ ใช้เตะได้ทั้งหญ้าจริงแล้วก็หญ้าเทียมนะครับเป็นบอลตัวท็อปเนี่ยเป็นบอลหนังอัดแบบไฮบริดนะครับ เจอลูกฟุตบอลของปลอมลูกประมาณ 400-500 ที่ แบบตัวท็อปเลย ลูกละ 400-500 อะไรเงี้ยแล้วผมก็เห็นนะคนก็ไปซื้อกันเต็มเลยนะ ซึ่งอ่ะผมแต่ก่อนนะก็เคยซื้อเพื่อจะลองซื้อมาลูกเดียวนะเพื่อจะลองว่าเฮ้ยมันจะทนหรือเปล่าแล้วก็คุณภาพงานที่ได้เนี่ยมันจะทนทานเท่าตัวท็อปหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็จะไม่พูดเยอะนะก็คือ หลังจากที่เราได้ลูกบอลของปลอมมาเนี่ย ผมจะไม่บอกนะว่า ของปลอมมันดูยังไงเพราะว่า ถ้าผมพูดไปแล้วเนี่ยไอ้พวกของปลอมเนี่ยมันก็จะ มาทำเลียนแบบให้เหมือน มาทำให้ไม่เหมือนที่ผมพูด <laughs> นะครับผมก็เลยจะไม่พูดถ้าใครอยากรู้มันมีวิธีดูอยู่ ซึ่งผมรู้ นะครับวิธีการดูลูกฟุตบอลของปลอม แล้วก็ ความแตกต่างระหว่างของเทียของปลอมเนี่ยที่เขาทำมาขายเนี่ย แล้วก็หลังจากที่ผมซื้อมาแล้วผมลองเตะแล้วว่าความทนทานมันไม่ได้ซึ่งใครอยากรู้ก็ต้องเป็นคนรู้จักผมผมจะบอก เป็นคนรู้จักเท่านั้นที่แบบน้องๆอะไรเงี้ยที่รู้จักกันผมก็จะบอกว่าของแท้ของปลอมดูยังไง แค่นั้นเองแต่มันต้องใช้ประสบการณ์น่ะแหละ ซึ่งผมจะไม่บอกสรุปนะครับลูกฟุตบอล ตัวท็อปของแท้ทำไมแพงนะครับเพราะว่าเขาขายเทคโนโลยี วัสดุในการผลิตนะครับที่สูงขึ้นแล้วก็ สูตรในการ กาวสูตรของกาวสูตรของแถบหนังที่เขาใช้ในการออกแบบ ก็มีค่าดีไซน์ ก็มีค่า ความ create ที่แตกต่างกันเพราะฉะนั้น แล้วก็ค่า license ของ FIFA ด้วยนะครับ แต่ตลาดหลักใหญ่ก็คือ top league ในยุโรป5ลีกนะครับสเปนฝรั่งเศส อังกฤษเยอรมัน นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ แบรนด์ใหญ่ๆก็จะพุ่งเป้าเพื่อ ผลิตไปในท็อปลีก5ลีกนี้นะครับ ความคุ้มค่าในการซื้อลูกบอลเนี่ยบางทีก็ แล้วแต่งบประมาณเลยนะครับ ถ้าใครจะซื้อตัวท็อปมาใช้ก็จะได้ความรู้สึกอีกแบบนึงครับ ถ้าใครจะ ซื้อลูกฟุตบอลมาใช้เพื่อในการ ฝึกซ้อมนะครับ ก็แนะนำว่าเป็นพวกรุ่นที่หาง่ายๆในประเทศเราก็จะดีกว่านะครับ เพราะว่าราคาถูกแล้วเราสามารถซื้อได้เป็นล็อตๆซื้อได้เยอะนะครับ ก็น่าจะเป็นรุ่น Mountain นะก็ใช้ได้หลากหลาย แล้วก็ความทนทานก็น่าจะเยอะกว่านะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ หวังว่าจะได้ประโยชน์นะครับ ไม่มากก็น้อยสำหรับคนที่ดูครับ ถ้าใครมาดูทีหลังก็เดี๋ยวจะตัดไปดูแบบคร่าวๆนะครับ ไว้เจอกันใหม่ตอนหน้าครับสวัสดี